อันละก็ต้องกราบสวัสดีครับพวกผมบอล AG นะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Infestation The Newz นะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำการตัดไฮไลท์นะ จากคนที่เล่นกากๆจะตัดให้มันเทพได้หรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกัน เย้ วันนี้มีมุกมาให้หนึ่งมุกนะ ไม่ชอบลบไม่ชอบหาร แล้วก็ไม่ได้ชอบคุณ แต่ชอบบวกก็มาดิครับไอสัตว์ก็งัดหน้าได้หมดอะคุยอะไรอะ
ปีเลย
ตึงปีเลยมึงบอกไว้ไอ้เหี้ยลงไม่ถึง10ที่ตายแล้ว
เมื่อกี้กูจัดของมาแล้วทำไมของมันไม่มาวะ
พี่พวกมันแอบอยู่แถวไหนล่ะวะหาด้วยนะ
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for
เหรอ ใคร
อยู่ไหนอะ
regrets. I've been flying from town to town,
ยี่ห้าโล
from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.
นี่แหละรู้ที่
We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight.
เฮ้ยโก้
We will fly above the sky. We are heroes tonight.
โดนเม็ดหนึ่งตาบอล
เห็นปุ๊บก็ตายปั๊บเลยอ่ะ มันเล่นเล่นกัน
มาดิผมอยู่
ต่อ
อยู่ไหนวะทางแยกอะ
Explore right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear,
เยอะดีรัดอ่ะ แตก
I've been flying from town to town, from London to
หัวมีกีตปีในโพง
all around the globe, trying to protect your soul.
มันอยู่ไหนวะติ๊ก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 อยู่เนี่ย
หมดอารมณ์กับกูไอ้สัตว์
เขาจะหาเก็บเห็นได้จากไหนอ่ะ
ตีดิ
ตีไม่ได้อ่ะ
ใจคอนดี
We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are
ไอ้บอลมันมีตัวยิงกูอยู่
ผมยิงอยู่ ตัวแม่งงอยอะ
แล้วยิงใครขึ้นมา ไอ้เหี้ย
อะไรนะ
เฮ้ยเหี้ย
เย็ดอย่างคม
ลืมไปโผล่ไหนลืมเป็นโกงอ่ะ
เอาโปรลมยิงเอาโปรลมตก
โอ้ยเหี้ย
Empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step.
เคตัสกลุ่มนี่คืออะไร
The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight.
เรื่องมันทำไม
We will fly above the sky.
โอเคแตกแล้วน่ะ คือฟังไม่ออกเว้ยผมเขียวผมเขียว
We are heroes tonight.
เนี่ยยิงสวยเนี่ยเมื่อกี้
คือว่า
เฮ้ยตัวนึง ทำไมอ่ะ
มันสำรองที่จ่ายเข้ามามันไม่พอเว้ย
แกต้องไปซื้อปลั๊กสาย2.5
ไม่ต่อนะ
หรือถามเจ้าของร้านก็ตอนไปซื้อ
ถามว่า
Ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from
สองนะทางในทางนอกเลย สามแล้วเว้ย
อยู่ไหน
โอ้ยโดน
แดกหมดแล้ว
เออหมูแดงโอดินนี่
นะ โอ้โห
มาโปรจริงไอ้เอจีกูจ้าหนาใหม่เลย
หากใครดูคลิปนี้แล้วชอบใจฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ไม่ว่าม้าจะเร็วสักแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องแพ้ลานะครับ เพราะลาไปก่อน สวัสดีครับ